วู้ฮู้สวยจัดมากบอกก่อนเลย ยิ่งกว่าทุกอย่างนะฮะ สวยมาก นี่เหมือนเมืองนอกเลยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้ my god ไม่ไหวมั้ง สวยขนาดเนี้ย โอ้ โอ้ปลื้มปริ่มน้ำตาไหล
เรากำลังจะไปที่เขาช่องลมฮะ
นี่ไงซ้ายมือ
นี่นะซ้ายมือนี่ก็จะ
เราเดินทางมาถึงเขื่อนขุนด่านปราการชลที่จังหวัดนครนายกเราจะไปกันที่เขาช่องลม ก็ต้องขอบคุณเธอสำหรับการเดินทางมานะคะอย่างเยี่ยมยอดปลอดภัยของเราเช่นเคย Love you always นะคะเฮิร์ตค่ะ ถ้าใครอยากจะใช้บริการเฮิร์ตแบบน็อตโตโหลดแอปพลิเคชันเอาไว้ได้เลยค่ะโปรโมชั่นอะไรใดๆรายละเอียดมีอยู่ในนั้น คุ้มค่าตื่น การที่จะมาที่นี่เนี่ยต้องขึ้นเรือหางยาว ซึ่งก็ต้องมากันที่ชมรมเรือหางยาวเขื่อนขุนด่านมีเบอร์แปะให้ชัดเจนหน้าตาเป็นแบบนี้ หนึ่งถึงเจ็ด คนคือแทบจะเหมือนเหมาลำเนี่ยราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แปด คนขึ้นไปคนละ สองร้อย ตอนนี้ขออนุญาตเตรียมตัวนิดนึงนะฮะ ยังไม่รู้ข้อมูลอะไรมากมายนะ เราก็อยากมาเห็นด้วยตาของตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เอกเหรอคะอ่า
ครับ
พี่เอกสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอกที่นี่เนี่ยเขาเที่ยวกันได้กี่เดือนอะ
คือของเราเที่ยวได้ทั้งปีนะครับผมแต่ใช่แต่ว่าแต่ละช่วงของเดือนอะ
เอาจริงเหรอคะ
location ก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม
อ๋อ แต่ที่เขาแบบพีคๆที่เห็นเขียวๆเหมือนต่างชาตินี่จะเป็น
คือคือ อ่าเขาช่องลมนะครับเขาช่องลมแบบนี้เลยนะครับ
อ่าเขาช่องลม จ้ะ
คือจริงๆแล้วเขาช่องลมเราจะเที่ยวได้จริงๆคือเดือนกรกฎาคมของทุกปีเลยแต่ว่าปีนี้มาไวเนื่องจากว่าหน้าร้อนที่ผ่านมาเนี่ยหนาวด้วยฝนด้วยเราก็เลยได้ไวขึ้นนะครับ
จ้ะ อ๋อเหรอคะก็น่าจะเป็นช่วงที่ตอน
ครับผมครับผม
อี พี เนี้ย
ใช่ต่อจาก
ได้ได้โพสต์พอดีเลยนะคะ
ถูกต้องครับผม
แล้วกรกฎาถึงเมื่อไหร่คะถ้าเขาช่องลม
กรกฎาสิงหาถึงกันยานะครับผม
อ๋อถึงกันยาอ่าระยะทางค่ะ
แต่ว่า ระยะทางก็จะสั้นเข้าไปเรื่อยๆนะครับ
เหมือนน้ำมันจะ
ค่อยๆไต่ระดับน้ำจะสูงขึ้นเรื่อยๆหน้าฝนมิถุนาพอฝนเริ่มลงระดับน้ำก็จะไต่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม
ก็ระยะจะสั้น
จนอ่าตอนนี้เราเข้าได้แค่หนึ่งเราจะไปต้นน้ำสองแล้วก็น้ำตกเขาช่องลมจุดนี้นะครับผม
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้มาเขาช่องลมคือพอเราเที่ยวได้ทั้งปีเราจะได้เจอกับอะไรฮะ นี่
ต่อมาพอ step น้ำที่สูงขึ้นเราก็จะเข้าโปรแกรมน้ำตกคือนี่คือตัวไฮไลท์ของน้ำตกเขาช่องลมจะเป็นแบบนี้ลักษณะเป็นอ่างน้ำใหญ่ๆนะครับผม
แกมน้ำตก อ๋อค่ะ
แล้วก็จบจากจุดนี้น้ำตกคลองคามคลองคาม
อ่าตอนนี้น้ำแห้งอยู่นะจ๊ะให้รู้กัน่เลยนะ
ใช ต่อมาคือผางามงอนเป็นน้ำตกสไตล์ตั้งฉาก
อ่าเที่ยวได้ทั้งปี
เก้าสิบ องศา
สว
ความสูงของน้ำตกประมาณ
ย
สามสิบ เมตรนะครับตัวนี้มีสองชั้นนะครับ
อุ้ยสามสิบเมตรอะคะ
ใช่ชั้นบนสุดนะหนึ่งรอบเราให้นักท่องเที่ยวสองชั่วโมงครึ่งนะครับโปรแกรมรวมเวลาไปกลับเที่ยวแรกเลยเราเปิดให้หกโมงหกโมงเช้าเลยนะครับใช่มีพิเศษคือวันธรรมดาเราสามารถที่จะเป็น
พี่สูงมาก หกโมงเช้า จ้ะ
private ส่วนตัวได้
นี่ไงหนูไงวันธรรมดาไง
<laughs> แล้วเป็นเสาร์อาทิตย์นี่เรานักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะเราก็ต้องให้ระบายให้นักท่องเที่ยวเข้าไปได้ทุกๆท่านนะครับ
อ่าโอเคค่ะแล้วเย็นสุดอะคะ
เย็นสุดสี่โมงครึ่งครับผม
อ่าตอนเนี้ย
ใช่แล้วก็มุดกลับก่อนหกโมงหกโมงครับผม
อ่าโอเคเป็นที่รู้กันพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเดินไปทางด้านซ้ายมือนะครับบันไดขวามือ
บันไดขวามือ
เขียนว่าห้ามลงลงได้เลยเนื่องจากว่าเราได้รับอนุญาตจากชมรมเรือของเราแล้วนะครับผม
ก็คือบันไดเขียนห้ามลงลงเลย
ลงได้เลย
โอเคค่ะ จริงๆแล้วจังหวัดนครนายกเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีสีสันของการท่องเที่ยวแล้วก็ฤดูกาลในแต่ละฤดูกาลที่แตกต่างกันไปแบบน่าหลงไหลค่ะใช้คำแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นอะให้ดูณวันนี้เนี่ยน้ำก็อยู่ประมาณนี้นะฮะเรือหางยาวคือข้างล่างนั้นซึ่งมันก็ลงกันไปยาวนานอยู่เหมือนกันนะ
เส้นทางขึ้นเขาสามร้อยยอดหรือว่า
คือลงพี่ไม่เท่าไหร่ตอนขึ้นอะสวยจัง ก็ดีนะเรามาเวลานี้เที่ยวสุดท้ายไปพี่นัทเราเดินไปด้วยกันเลยอันนี้ก็คือเป็นโมสองของเราเนี่ยนะคะตอนนี้เขาเทียบเท่าเป็นนี่แล้วนะก็คือคิวแทนกันได้อะตอนนี้ก็คือวอล์กแทนกันเลยได้อยู่โดยปกติอย่างเงี้ยน้ำมันขึ้นมาถึงอย่างสุดนี้เลยนะ อ่ะพี่นัทวอล์กต่อเลย
<laughs> โอ้โหใจคอ
ใจคอ ไม่ใช่เห็นน้องหมาน่ารักอ่ะชื่ออะไรคะ พัตเตอร์ค่ะ พัตเตอร์เหรอคะ พัตเตอร์ค่ะ
คลัสเตอร์นั้นโควิดครับ
อ๋อ ถ่ายรูปไม่ทันนางน่ารักฮัลโหลสู้ๆนะลูก
อีกหลายขั้นเลยลูกเอ้ย
หลายท่านเลย
แม่ก็ไม่อุ้มด้วย
โอ้ ลำพังเอาตัวเองยังไม่อยู่เลยตอนขึ้นเรื่องใหญ่พอควร
สองร้อยยี่สิบไม่เกินยี่สิบห้าขั้นครับ
อันนี้หนูว่าทำแบบว่าเป็นบันไดวัดใจคู่รักได้เลยนะ
ถ้า ถ้าเป็นตุลาน้ำเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เดินบันไดมายี่สิบขั้น
ถึงเลย
ถูกต้องครับ
นี่เรือหนึ่งลำสิบห้าคนมีเสื้อชูชีพพร้อมสับ สิบห้านาทีนะคะ อันนี้จะเป็นจุดแรกแหละ ซึ่งเราก็จะจอดกันที่จุดนี้เขาจะเดินกันไปเรื่อยๆ อย่างเท่เลย เทียบท่ากันเลยทีเดียวฮะขึ้นได้เลยนะคะ โอ้ เส้นทางนี้เนี่ยเราจะเดิน นี่เป็นจุดแรกเราจะเดินขึ้นไปได้อีก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะอิ่มเอมกับธรรมชาติแค่ไหนในแบบของคุ้มค่าตื่นที่เขาช่องลมจังหวัดนครนายกนะจ๊ะ เดี๋ยวเรารอพี่เอกกันก่อน โอ้เยี่ยมยอดเลยทีเดียว ธรรมชาตินี่ยิ่งใหญ่นะ พี่เอกเส้นทางนี้นะ ตอนนี้เราได้เดินไปได้กี่กิโลคะ
ตอนนี้คือจริงๆแล้วไฮไลท์ของเราก็จะเดินไปสักประมาณสี่ห้าร้อยเมตรนะครับผมเพราะจุด
อ่าประมาณสี่ห้าร้อยเมตรถึงไฮไลท์
จากจุดนั้นแล้วอ่ะคือจะไปค่อนข้างที่จะยากแล้ว
โอเค
ก็ต้องรอให้ระดับน้ำไต่ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับผมก็
จ้ะ
location ก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งใช่
อ่างั้นหนูถึงบอกว่าเที่ยวกันได้แบบตลอดยาวๆ
อ่าครับผม
ช่วงเวลาที่ต่างกัน
ก็
วันที่ต่าง ก็ให้ความรู้สึกที่ต่างกันไป
อ่าแล้วแต่ละวันบางทีช่วงเช้าเนี่ยเราจะได้บรรยากาศอีกแบบนึงคือเย็นๆสบายๆมีหมอกตามไหล่เขาพวกนี้ด้วย
อ๋อเห็นบอกว่าคือพวกหกโมงเช้าอ่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ จะมีแบบหมอก
ถูกต้อง ถูกต้องน้ำที่เราไหลเข้าสู่เขื่อนจะมาจากน้ำตกเหวลกจากเขาใหญ่นะครับผม
เพราะ อ๋อเหรอคะน้ำตกเหวนรกเหรอฮะเอ้
ใช่ครับถ้าระดับน้ำเต็มนู่นแหละครับแนวต้นไม้ทั้งหมดเลยเดือนตุลาตุลาก็จะอีกโปรแกรมหนึ่งแนวน้ำตกล้วนๆเลยคันนี้
อ๋อเหรอ อ่ ค่ะก็จะมีน้ำตกสามจุด
สามที่ครับสามที่ เดินไปด้านในก็จะเป็นลำธารไหลไปเรื่อยๆครับเป็นหุบเขาไหลเรื่อยๆจากจุดเนี้ยที่เราเรือเราจอดเนี่ยถ้าน้ำเต็มขี่เข้าไปได้อีกประมาณเกือบสามกิโล
อ๋อก็คือตามร่องน้ำนี้เลยเข้าไปได้เรื่อยๆเลย
ใช่ครับใช่แต่ว่าเราจะไม่เจอ location แบบนี้
จ้ะ
เพราะว่าน้ำสูงขึ้นเรื่อย
สูงขึ้นแล้วก็จะไม่เจอแก่งหินสวยงามแบบนี้เนาะ
ๆใช่ถ้าอยากเจอแบบนี้แล้วเข้าได้ทุกจุดเลยของน้ำตกกลางสิงหากันยาได้เลยน้ำก็จะไต่ระดับเรื่อยๆตุลาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เยี่ยมยอดเลย
ชอบดิบๆมีนาเมษาใช่อย่างเงี้ยไม่มีหญ้าขึ้นดินจะแตกอย่างเงี้ยเลย
อ่ะดิบๆแห้งๆ ไม่มีเลยดินการแตกๆเลยหนูอยากมานะ
อ่า
เดี๋ยวรอปีหน้ามาเจอกัน
มามา ครับผมได้ครับได้ลำธารนี้ก็จะน้ำน้อยๆหินขาวๆยาวๆไปเรื่อยๆก็อีกแบบหนึ่ง
น่าจะสวย แนวอยู่นะ
อ่าเที่ยวได้ทั้งปีครับ
จ้ะเดี๋ยวถ้าหนูเจอจุดไหนถ่ายรูปได้ขออนุญาตเลยนะคะ
อ่าได้เลยครับด้านในก็เดินไปเรื่อยเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์
จริงเหรอโอ้โหพูดแบบเนี้ย
<laughs> อ่า
ก้อนหินก้อนนั้นเป็นอีกหนึ่งก้อนหนึ่งนะคะที่มีร่องรอยของการเดินขึ้นไปอย่างช่ำชองและเยอะแยะน่าจะเป็นหนึ่งในไฮไลท์พี่เอกบอกว่าใครๆก็ต้องขึ้นไปแล้วก็ไปยืนอ้าแขนรับพลังธรรมชาติกันที่ตรงนี้เราก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะเราขึ้นกันมาหลายก้อนกันพอควรถ้าดูจากภาพที่เราถ่ายวู้ฮู้ สวยจัดมากบอกก่อนเลย ยิ่งกว่าทุกอย่างนะฮะ สวยมาก วู้ฮู้ ที่สุดเลย Amazing Thailand มากๆจุดนี้ อ๋อปลื้มปริ่มน้ำตาไหล สวยจุง จะบอกว่าตลอดเส้นทางอ่ะสวยมากๆเลยค่ะ ทางเดินเขาก็จะมีแบบทางเดินตรงข้างในเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นริมนี้ ตอนนี้ก็คือลำธารแหละ เพราะว่าน้ำลดเนาะสวยจัดเหรอ เป็นไงกันบ้างฮะ ขอเสียงคนรักธรรมชาติหน่อยละ วู้ฮู้คุณอ้อเป็นไง เยี่ยมยอดไหม เยี่ยมยอดไปเลยอ่ะ สวยมาก ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมงยังไม่ถึงเขาช่องลมเลยจ้ะ เดี๋ยวจากตรงนี้ไปเขาช่องลม สิบห้า นาทีโดยเรือนะคะ เรากำลังเดินกลับมา ซึ่งก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาช่องลมในช่วงเวลาเกือบหกโมง speed กันหน่อย คอนเทนต์เขาช่องลมของเราเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติที่นี่มากๆเลยอ่ะ คือชอบมากได้รูปเพียบเหอะ เมืองไทยสวยงามมากเลยเนาะ ก็ไม่แปลกเลยอะที่ว่าทำไมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถึงแบบหลงรักประเทศไทย ชมรมเรือหางยาวของที่นี่พี่เอกน่ารักมากเลยนะ ให้ข้อมูลที่น่ารักแล้วก็เรารู้สึกว่าได้พูดคุยแล้วก็สนุกไปกับการเดินทางได้ข้อมูลเรื่องราวธรรมชาติของที่นี่อะไรแบบนี้ ไม่เหนื่อย คือช่วงเวลาที่เรามาเนี่ยนะคะ เป็นเรือรอบสุดท้าย ซึ่งถามว่าดียังไง มันไม่ร้อนฟอกปอดสองชั่วโมง ได้แบบธรรมชาติแบบเต็มๆ เอาเป็นว่าได้รูปไปอวดเลยว่า โอ้เขาช่องลมเส้นทางนี้สวยงามมากจริงๆ พี่เอกมันแบบมันสวยมากอะจนหนูลืมไปเลยว่ามันยังไม่ถึง <laughs> แล้วตรงนั้นเราเราเราต้องเดินอีกเยอะปะคะ อ๋อคือพอจอดเราก็จะได้เลย
บรรยากาศเลย
อ๋อเหรอคะ
พอพอเดินเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะได้
อีก
ไปอีกโลกหนึ่ง
จริงเหรอพอนนี่นี่หนูก็กรี๊ดสลบไปหลายรอบแล้วนะ
ครับผม อันนี้ก็คือถ้าเป็นกรกฎานี่เซอร์ไพรส์กว่านี้จะสวยกว่านี้อีก
โอ้ย
มาแล้วต้องซ้ำ
จริงปะคะ
ได้ครับ
กรกฎายิ่งกว่านี้ต้องซ้ำอยากจะซ้ำ
ต้องซ้ำแน่นอน
แล้วรูปที่ลงอ่ะไม่ได้เกินจริงเลยนางสวยกว่าในรูปที่เป็นอีกจะบอกให้เอออ่ะขึ้นเรือกันฮะเดอะแก๊งฮะเขาช่องลมไงยังไม่ถึงไงสิบห้านาทีหลังจากนี้พี่เอกบอกว่าเราเหมือนจะได้ไปอีกโลกหนึ่งเลย ถึงแล้วถึงแล้วอ่ะเราก็เกยตื้นกันแล้วค่ะ เราต้องลงก่อนไป เขาช่องลมเช็คอินจ้ะ สวยไม่ไหวอ่ะ นี่เหมือนเมืองนอกเลยอ่ะคือไรอ่ะ Amazing Thailand เหอะ อะไรขนาดนั้นน่ะ Oh my god ไม่ไหวมั้งสวยขนาดเนี้ย โอ้ เมืองไทยเราอุดมสมบูรณ์สุดๆจริงๆค่ะ เราเดินกันต่อไหมไปดูข้างในกันนะ โหยมุมนี้มันสวยจัดอะ แล้วก็เดินขึ้นมา แบบนี้ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้พี่เอกบอกว่าพอเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ตรงนี้จะไม่ได้เรียกว่าเขาช่องลมนะ คือเขาช่องคน เพราะว่าก็คือ คือเชื่อเลยว่าก็คือแบบคนก็คงเรียงรายกันอยู่ตรงนี้เนาะ น้ำตรงนี้ก็แบบลงไปได้นะคะเป็นแบบน้ำตื้นๆแหละ น้องโตยังมีเวลาที่นี่ประมาณยี่สิบนาที เอ้ยรู้สึกว่าไม่พอ ชอบสวยค่ะ ขอขึ้นไปดูตรงนี้นะ ยิ่งกว่าสวยมาก คิดว่าเดี๋ยวเราก็คงได้เวลากันอยู่ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราก็คงที่จะต้องกลับนะคะถ้าถามว่าสวยขนาดไหนคนที่ดูคลิปนี้อยู่ต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันแน่นอนคือสวยมากนะขอบคุณธรรมชาติสวยๆจริงๆเลยค่ะต้องบอกเลยว่า จะเป็นส่วนของต้นน้ำหรือจะเป็นตรงเขาช่องลมตรงนี้นะคือสวยต่างกันแต่ที่แน่ๆก็คือสะกดคำเดียวกันคือสวยชอบสวยค่ะสวยมาก Amazing
ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำยังไม่ได้เยอะก็เลยไม่มีลำธารใช่ไหมพี่เอก
ใช่ใช่น้ำในลำธารอาจจะน้อยหน่อยถ้าช่วงกรกฎาคมนักท่องเที่ยวชุดไหนที่เข้ามาเนี่ยได้ความสวยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับน้ำในลำธารก็จะเยอะขึ้นนะครับผม
ใช่ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ยังไม่สวยอีกเหรอฮะ
นี่ก็สุดๆ
ยังมีฮอตกว่านี้อีกที่สวยกว่านี้อีกนะครับ
กรกฎาตอนที่ดูคลิปนี้อยู่นี่แหละ
พี่เอกฝากช่องทางหน่อยครับติดต่อถ้าอยากมาที่นี่ยังไง
ก็ติดต่อได้ได้ที่ที่เพจของชมรมเรือนะครับเพจชมรมล่องเรือหางยาวเขื่อนขุนด่านนะครับผม
ช่องทางก็คือ Facebook หนึ่งแล้ว
ครับขออนุญาตฝากหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ครับผม
เอาละ
ทางเรายินดีให้บริการนะครับมีเรือไว้ support ให้กับนักท่องเที่ยวสามสิบสี่ลำด้วยกันนะครับผมเชิญมาสัมผัสได้ครับเขื่อนขุนด่านของเราครับ
โอเค
โอ
ผมบ๊าย
โอเคครั
เคครับ
บาย
บ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เขาเรียกว่าไตรกีฬา เมื่อกี้เราว่ายน้ำเสร็จแล้ว เหลือวิ่งขึ้น
พี่น็อตเราร่วมปฏิบัติการเดินด้วยกันดีกว่าเอาแค่ว่าเดินเปล่าๆให้ถึงผมจะดูหน้าที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ให้พี่
พี่น็อตคิดว่าไง
ก็ อย่าพูดเยอะ ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวหมดแรง